แล้ว
เข้านอน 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 ยัง
เดี๋ยวกูก็ไปเนี่ยยัง
ยัง
กูก็เจ็บน้องมึงมาเล่นเองเดี๋ยว
เข้านอน
กูกินอะไรก่อน
ยัง
กูยังกินข้าวอยู่เนี่ย
เอาตีนะตีจริงนะ
ไหนข้าวแก
เอาเอา
ข้าว
ไหน
ไหน
เอาเอา
ไหนข้าว
ก็เดี๋ยวกูกินอันนี้ก่อน
เอาเอา
ข้าว
เอายัง
หนึ่ง
ไปนอน
มาเดี๋ยวกูก็จะไปนอนแล้วกูกินอันนี้อีกทีเดียวเอาเขากูกินข้าว
ยัง ยัง พี่พูดอีกทีเดียวรู้เรื่องไหม
ไหนข้าวอ่ะข้าวโอ้โหข้าวเต็มจาน
เดี๋ยวกูกินอันนี้ก่อนอีกทีนึง
ไหนข้าวไหนข้าว
เออ
ไหนข้าว
ก็เนี่ย เนี่ยอะไรวะเขาบอกว่าอะไรเนี่ย
ข้าว
หนูดูลูกดู
เดี๋ยว เดี๋ยวกูเปลี่ยนที่นั่งแล้ว
ดูดูดูแม่ด้วยอีกทีนึง
เนี่ยเขาบอกว่าอะไรเนี่ยเนี่ย
ยัง
จิตเวชรอรับ
อันนี้ว่าอะไรข้าวเปล่า
ยัง หนึ่ง
เออข้าว
เดี๋ยวไปที่นั่ง
ก็กินนี้มึงจะไปนอนแล้วเนี่ยอ้าวก็มึงให้กูกิน
สอง เอาจริงนะหลังลายนะ
ก็มึงให้กูไปนอนก็กูบอกว่ากูกินคำเดียวอ่ะก็กิน
กิน
คำเดียว
อือหืออือหือ
เออไม่ใช่
ยัง
ก็กูก็กินอยู่เนี่ย
สองนิด สองหน่อย สองจ้อยสองครึ่ง เกือบนี่นี่
เฮ้ยไอ้ก๊อฟมัน กันได้เนี่ยมันเจ็บนะเนี่ยมึงเล่นอะไรแรงๆเนี่ยฮะ
มันตีจริงนะเนี่ย
มวยกู
มึงมาตีกูทำไมเนี่ยฮะ
ไปนอน
ให้กูตีคืนก่อนกูไปนอนกูตีคืนก่อน
ไปนอน อย่า
กูบอกให้มึงตี
อย่าอายเขาอัดวิดีโออยู่อายเขา
มึงยอมกูยัง
ดูดูหน้าเขาขำ
มึงตีกูทำไมกูเจ็บ
ไปยอมแล้ว
ยาเนี่ยเล่นไหมมีเดี๋ยวของมึงเนี่ย
พอแล้วกู
มึงนั่งกูไป
กูสองนาทีพอแล้วกูลง TikTok กูไม่ดังแล้วพวกเนี้ย
ดัง